มื้อนี้ก็สิพาศรัทธาญาติโยม มารับชม ข้าวสุกเนาะ ข้าวเริ่มสุกแล้ว นี่ก็เป็นข้าวของพ่อใหญ่โจมมณีเนาะ ข้าวสุกเหลืองเต็มต้น ทั่วพื้นทุ่งนาแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ข้าวสุกแล้ว สุกประมาณ สามสี่ ไร่เนาะ บรรยากาศยามแลง ข้าวสุกแล้ว บรรยากาศยามแลงเนาะ ข้าวสุก เห็นบ่ บ่งามปานใดเนาะ นี่ก็เป็นเขต เขตวัดเนาะ ข้าวสุกแล้ว อ่ะ ข้างหน้าก็เป็นวัดเนาะ เห็นบ่ศรัทธาญาติโยม นี่ ญาติโยมหากมาแต่นา บรรยากาศยามแลง บรรยากาศยามแลงๆเนาะ ข้าวกำลังสุก ไปเบิ่งทางหน้า ทางหน้าก็เป็นวัด วัดที่ครูบาพักอาศัยอยู่เนาะ วัดน้อยๆ วัด วัดศรีสะเกษ บ้านกุดกะโซ่ เมืองอุทุมพร แขวงสะหวันนะเขตเนาะ มันก็เป็นต้นโพธิ์ใหญ่เนาะ ข้างหน้านะ ตะเวนกำลังตกดินเนาะ ถ่ายรูปตะเวนกัน ตะเวนค่อยค่ำลงแลงเนาะ ไป ไปชมข้างหน้านำกันเลย บรรยากาศยามแลงๆ หาสูตรบรรยากาศยามแลงเนาะ ศรัทธาญาติโยมอยู่ทางใดก็ทักทายสบายดีแหน่เด้อ เออ คอมเมนต์ เบิ่งคลิปแล้วคอมเมนต์ใต้คลิปโลด ว่าเบิ่งมาจากทางใด อยู่ฝั่งไทยบ่หรือว่าชาวลาวเราหรือว่าโยมพ่อโยมแม่ที่อยู่ต่างประเทศเนาะ เป็นฝั่งไทยหรือว่าทางเวียดนาม ทางอเมริกา เออ เบิ่งแล้วก็คอมเมนต์ คอมเมนต์คลิปพระลูกแหน่ว่าอยู่ทางใด นี่ก็เป็นทุ่งนาของลาวเราเนาะ นี่บริเวณวัดเนาะ วัดน้อยๆ บรรยากาศยามแลงๆ ทุ่งเพียงโดยธรรมชาติของป่าเขาเนาะ เป็นบริเวณวัดวาอารามเราเนาะ เป็นไส้ต้อนบ่ อืม เป็นไส้ต้อน ต้อนปลา เนาะ ข้างหน้าเป็นวัดเราเนาะ นี่ก็เป็นบริเวณของวัดเนาะ วัดน้อยๆ เนาะ บริเวณวัด วัดกุดขะโซ เมืองอุทุมพร แขวงสะหวันนะเขต นี่ก็เป็นเรากำลังเทตัวนอนเนาะ หมดโตนกว่า หนึ่งโตนกับสิบสองเป่า ปูนเบิด เทบ่แล้วซ้ำเนาะ ปูนหมดก่อน นี่ก็เป็นห้องน้ำ ห้องน้ำก็บ่สะอาดปานใดเนาะ เศร้าๆหมองๆ อยู่ทางหน้าจะเป็นต้น ต้นโพสีเนาะ หรือว่าต้นโพ ใหญ่ๆทางหน้าเลยเนาะ เป็นต้นโพเนาะ นี่บริเวณนี้ เขากำลังเทแต่เทบ่แล้ว ปูนหมดก่อน เงินก็หมดก่อน บัดมีเงิน มีเงินคอยเทใหม่ ก็บ่ได้งามเศร้าๆมองๆ ตามวัดบ้านนอกเฮาแหล้วเนาะ นี่ นี่ ปูนหมดก่อนเทบ่แล้วซุเนาะ ยังเหลือทรายหน่อยเดียวเนาะ นี่ก็น้ำตกเนาะ